สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวเครื่องทำความสะอาดโถส้วมนะครับ ก็คือแบบว่าจะปล่อยแสงออกมา ทำให้แบบว่าฆ่าเชื้อนะครับ ก็แบบเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็สะดวกสุดๆไปเลยครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้ มันเด็ดขนาดไหนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสินค้าตัวนี้สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าเจ้าตัวนี้เจ๋งขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของกล่องเจ้าเครื่อง กำจัดเชื้อโรคของเรานะครับ ก็จะมีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเสียบชาร์จ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำงานเมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วก็คว่ำหน้าลงเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งขึ้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานเป็นระบบ safety นะครับ แล้วก็กดเปิดได้เลยครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เราจะลองคว่ำให้ดูนะครับ ก็จะมีแสงสีฟ้าออกมานะครับ แต่ว่าห้ามมองห้ามจ้องนะครับ เพราะว่าจะทำให้แบบ สายตาเสียได้ครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่แบบว่า ดีนะครับทำให้แบบว่าฆ่าเชื้อแล้วก็ ใช้งานง่ายมากเลยครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ เราก็จะมีสติกเกอร์นะครับ แปะมาด้านหลังแล้วก็ลอกออกได้นะครับ ลอกออกแล้วก็ไปติดกับ ตรงโถส้วมของเรานะครับ ตรงฝาโถส้วม สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ